ที่วัดป่าพิมลมังคลารามนะครับที่ตำบลทุ่งชัยอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษครับนายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานในพิธีอัญเชิญพระอุปคุตในงานเพ่นมาขมาศตักบาตรใต้แสงจันทร์นะครับเทิดไทยองค์ราชันเจ็ดสิบสองพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ดสิบสอง พรรษาพร้อมทั้งเป็นการส่งเสริมพระพุทธศาสนาเจริญจิตตภาวนาเพื่อเป็นพุทธบูชานะครับ ซึ่งภายในงานก็มีพระศรีย่านวิเทศนะครับเจ้าอาวาสวัดปากน้ำมิชิแกนประเทศสหรัฐอเมริกานะครับและเพิ่นก็เป็นเจ้าอาวาสวัดป่าพิมลมังคลารามนำนะครับก็เป็นประธานฝ่ายสงฆ์และก็นำคณะสงฆ์พร้อมทั้งชาวพุทธจำนวนกว่า หนึ่งพัน กว่าคนนะครับประกอบพิธีทำบุญใส่บาตรดอกไม้เก้ากำเพื่อถวายเป็นพระพุทธบูชาและก็ถวายแด่พระรัตนตรัยพร้อมทั้งใส่บาตรของแห้งนะครับเพื่อปันสุขให้แก่ผู้ป่วยติดเตียงและก็ผู้ยากไร้ และก็ได้ประกอบพิธีเวียนเทียนเดินธรรมยาตรานะครับโดยเดินเวียนเทียนไปตามสะพานไม้สายรุ้งที่ทอดยาวลงไปนะครับตามแนวริมฝั่งลำห้วยสำราญซึ่งมีการปักตะเกียงไว้ตลอดเส้นทางเดินเวียนเทียนนำนะครับ จากนั้นครับผู้ชมครับเพิ่นการนำเทียนที่ปักนะครับผมบนร่าวไม้ รอบที่ประดิษฐานของพระอุปคุตซึ่งก็มีการตกแต่งสถานที่อย่างยิ่งใหญ่สวยงามตระการตาเป็นอย่างมากเลยทีเดียวครับ
จากภาพสวยงามนะครับทั้งแสงสีต่างๆและกับบรรยากาศมีความศักดิ์สิทธิ์และสวยงามเช่นเดียวกันนะครับ